สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่ยาเภามาแล้วพี่น้องเรามาอีหลีงวดนี่ <laughs> เอามาแต่ไสนี่
มาแต่ไปวัด
เอาเอาออกเอาก่อน <laughs> มันบ่เห็นหน้าครับมาแต่ไปวัด
แต่ไปวัด
โอ้มื้อนี้มื้อออกพรรษาแม่ย
แม่นไปวัด ไปกลับขึ้นมาแล้วบัดนี้ก็สิมาเฮ็ดกัณฑ์เทศน์ไป
อืม โอ้ไปเฮ็ดการเทศน์
เพราะว่าจับกัณฑ์เทศน์ได้หลวงปู่เพิ่นสิมีภาษาเพิ่นสิมีกัณฑ์เทศน์หยังเขาเจ้าให้จับแหม
โอ้เฮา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 เฮ็ดจั่งใดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเว้าแต่ถามก่อนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าเว้าสู่ฟังอยู่บ้านอยู่บ้านบ่เคยมีจักเทื่อออกพรรษา
จับ เฮาก็ถูก
ออกพรรษาซื่อๆนะเฮ็ดแบบใดนี่
เอ้ามื้อออกพรรษาเขาเจ้าก็สิขึ้นธรรมาสน์เทศน์
โอ้พระ
แม่นหลวงปู่อยู่วัดเพิ่นสิขึ้น้บัดนี้เฮาก็สิเพิ่นก็สิมีแนวมาให้เฮาจับว่าเฮาสิถือกัณฑ์เทศน์องค์ใด
โอ โอ
แต่
้
ไอ้หล่าเลาจับไอ้หล่าจับถือหลวงปู่
โอ้อันครูหลาครูหลาจับถือหลวงปู่
หลวงปู่ซั้นเราก็สิซื้อกัณฑ์เทศน์ออกไปยามมื้อเทศน์เราก็เอาไปถวายเพิ่นเป็นกัณฑ์เทศน์
อ๋อเฮาเฮาหมายถึงว่าเฮาได้หยังใส่ไปนี่เป็นปัจจัยเป็นหยังธรรมดา
เอ้า ปันปัจจัยเป็นอิหยังกัณฑ์เทศน์ก็สิมีที่เขาเจ้าเคยเฮ็ดเนาะก็เป็นอั่นสมุดหนังสือดินสออิหยังที่นั่นธูปเทียนอิหยังที่
เป็น มีหยังแหน่ อ๋อแล้วก็ปัจจัยโอ้
แล้วก็นี่ไปหั้นเป็นกัณฑ์เทศน์เพิ่น แม่นอันนั้นแล้วแต่เราสิใส่
โอ้โอ้โอ้ โอ้อันนี้คือประเพณีทางพี่
แม่นแล้วเพิ่นยามเพิ่นเทศน์เราก็ไปใส่กัณฑ์เทศน์เพิ่น
แต่ <laughs> โอ้ไปไปเบิดทุกเรือนแม่นบ่นี่
ไปเบิดซุเรือน
โอ้ไปเบิดทุก <laughs> โอ้ป๊าดคือได้สินไหมงามแท้แม่ป๊าดโธ่
ไปเบิดซุเรือนนั่นล่ะ เป็นไหนแม่เพ็ญตัวนี้เอาให้น่ะ
หึ โอ้สินไหมแม่เสี่ยวเอาให้โอ้ขอบคุณแม่เสี่ยวเสื้อนี่ของผู้ใด
แม่นแต่ว่าเสื้อนี่ เสื้อของอีแขวดอกนี่
<laughs> เสื้อของคุณแขว <laughs>
<laughs> หมู่เพิ่นว่าป้าตัวเอ้เฝ้าเจ้าคือจังอั่นอ้วนแท้ว่าซั่น
เออบ่แม่นอ้วนเสือมันตัวใหญ่
บ่บ่อ้วนเสียมตัวใหญ่ซั่นดอก
โอ้เสือมันตัวใหญ่ซื่อ
ยายการว่าอย่าว่าเราอ้วนเราเสียตัวใหญ่ว่าซั่น
โอ้ <laughs> เออ
ต้องยอมรับความจริงดอก <laughs>
มื้อนี้มื้อออกพรรษานะครับพี่น้องเรา
กลับมาแล้วล่ะ
เอ่อไปผู้ลางคนอีพ่ออีแม่เราก็ไปทำบุญอยู่วัดนะครับมื้อนี้เป็นมื้ออ่าที่ว่ามีความสุขอีกแบบหนึ่งเฮ็ดทำบุญหาบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
แม่นไป จ้า บ่เคยได้อยู่บ้านจักเที่ยแต่พัดเป็นนี่มาได้ไปออกแต่หม้องอื่น
อื
แต่ว่าแต่ว่าแต่กี้อยู่ลุงที่ว่าก็ได้ทำบุญอยู่
ม อื
แต่พัดออกจากบ้านไปบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดอยู่บ้านแพงนำยายนำหยังพู้น
ม อืมตอนตอนนี้ท่านรู้เรื่องไป
รู้เรื่องหยัง
ท่านรู้เรื่องไปมีแขกมาหา
รู้แล้ว
ติรู้แล้วติ
รู้แล้วพี่น้องเราแหล้วบ่รู้
ติ <laughs>
มีแต่พี่น้องบ่รู้แต่แม่ลำเภารู้แล้วบ่รู้จั่ง้ใด
โอ โอ้ว่าจั่งใด
ดึกๆดื่นๆโทรมาเนาะตีสามโทรมาเนาะ
เออ เออ
ตีสามโทรมาว่ามารับผมแหน่ว่าซั่น
เออบ่ทำมาแต่ผมเนี่ยเอามาเบิดโตเลย
มาเบิดต้นเบิดตัวมารับผมแหน่
<laughs>
พอเพิ่นได้ออกไปรับตั้งแต่มื้อคืนแต่ตีสามพู้นแต่ว่าพี่น้องเราบ่รู้ทันได้รู้จักแต่แม่ลำเภารู้จักแล้ว
อืมไปพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง อืม พาไปถามข่าวถามคราวคนน้อยเป็นตาย้าน
เอิ้นออกมาทางนอกแหมทางในเห็นหุ่งบ่
เดี๋ยวถามมึงก่อน
เอิ้นมาทางนอก
เอ้าเฒ่าแก่น้อยก็มาพอดีบาดนี้เอ้า <laughs> นี่แน่น้องคนเฒ่าแก่น้อย
เนี่ยไปไป
มาแต่ไสนี่คือแต่งตัวหล่อแท้ฮะเอ้า
เราไปย่างน้ำหลวงปู่พุ่นเด้มื้อนี้
เนี่ยอืม
หลวงปู่มาบิณฑบาตแล้วก็ย่างน้ำไปน้ำหลวงปู่แล้วไปวัดมาน้ำกันเดี๋ยวนี้ล่ะ
<laughs> เจ้ มาแล้วบาดนี้พี่น้องอยากเห็นหนวดเห็นหน้า
ครับสวัสดีครับ
ดีครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าคือ
เอามึงยิ้มกูเบิ่งดู
เดี๋ยวไปเออ
โอ้ย
มึงยิ้มกูเบิ่งกัน
เออ มีแนวมาเซอร์ไพรส์ไหม
ยิ้มเป็นหยัง
ยิ้มไปกูเบิ่งเดี๋ยวนี้ยิ้มข้ามาเดี๋ยวนี้
บ่ยิ้ม
ยิ้มให้พี่น้องเบิ่งด้วยว่ามันใส่มีหยังมาฝากพี่น้อง
ยิ้มยิ้มยิ้มยัง
อายครับอายอายยิ้ม
<laughs>
ยิ้มบ่ได้หรอกครับ
เอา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 ผู้ใดเตะปากมึงวันนี้
กินนมหลายมันบ่ได้ล่ำกินนมหลาย กินนมหลายก็ได้แขวออก
ก็จะมาเงินทบาทเนี่ย
อืมเจ้า
แล้วบ่ทันบ่ทันเฒ่าอยู่แต่ว่าเสียแล้วแขว
ผู้ใดตีปากมึงถามมึงยิ้มไหม
เออ ไอ้ถาม
ยิ้มไหม
ยิ้มไหมแม่แม่ไหมยิ้มไหมเออบัก
ยายยิ้มกู
บักนึงบักนึงงงเลยว่ะบักนึงงง
เอ้ย
<laughs> ว่าไอ้ถามข่าวเนี่ยไปอยู่ไสมาก่อนบางหันไปอยู่ไส
อยู่น้ำแม่อยู่กรุงเทพครับ
ไปอยู่กรุงเทพ
ครับผม
โอ้หน้าตาทรงรอเราอาการตุหลูตุหลูเลย
ใครแน่อยู่ครับอยู่มีแต่กินกับนอนครับ
มีแต่กินกับนอนมีแต่นอนกับกินอืมเฮ้ยคน
ครับ บ่มีเวียกครับ
บ่มีเวียก
ครับ
พอก็มาฮอดเมื่อคืนนี่ตีสามกว่าเกือบตีสี่
ตีสามเกือบตีสี่พามันไป
<laughs>
ตัวแหละตัวแหละมายืนเฮี้ยงมึงดูนี่
มามายืนเฮียงอ้ายเบิ่งดูตัวแหละ
ถอดเกิบมายืนเฮี้ยงไงดูไปสูงยอดเกิบมัน
โอ้ถอยกัน
ถอดเกิบก็มีสูงกว่า
ไอ้สูงกว่า
น่าไม่ใช่การว่าสูงทำนี่พอเจ้าเบิ้งนั่น
จะเบิ่งดูโอ้ยายการบ่ทันได้เห็นอยู่ว่าซั่น
ไป ไป ไป
โอ้ย
สวัสดีครับยาย
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อันยายการว่าสูงทำนี่ว่าสั่นมัน
เออ
สูงทำนี่บ่สั่น
จะไม่สูง
จักปีแล้วก็
สามสิบเท่าไหร่เด็ก
เย็นนี่สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดปีนี่ โอ้ได้เป็นลูกเขยยายการพอดีเลย
กูครับ เอาบ่
นั่นเอาบ่
โอ้ย ก็เอาอยู่แล้ว
นี่
เนี่ยพ่อ
เป็นได
ยายเขาแต่งให้บ่ถามยายเขาดู
แต่งไงบ่ยาย
โอ้ยเดี๋ยวสิต่อยหมกฮุงบ่ได้นี่ก็บ่อยากได้ปานใดเด้
แต่งไง
เดี๋ยว
หัว
เดี๋ยวมาอยู่ใกล้บัดนี้นะ
ต่อยหมกฮุงพุ่นๆย่านแต่บ่รอย่านแต่บ่รอก็สิใส่ยายเขาแหล้วคันมาอยู่ใกล้ ยายเขาบ่เอา
เอา
ปาดรอปานนี้ตัวเนาะมีผู้
เอาหอดแล้วพี่น้องนะครับ
ลูกสาวยายการรอสวย
สาวจักคนแล้ว
อืม
เด้อ
ผู้สาวมันจักคนแล้ว
บุมีครับ
แต่ว่าดีเด้อล่ะได้นุ่งเสื้อผ้าเล็กน้อยเนาะ
ครับแต่ว่าซื้อยากแห้ง
บ่แพง ซื้อยากแฮง
โอ้ย
มันแพงครับ บ่กล้าซื้อ ช่วงบ่มีงานครับก็เลยบ่กล้าซื้อ
เจ้ บัดนี้สิมาไล่สดน้ำเพิ่นซั่นติ
แม่นครับ
โอ้ยเพิ่นสิถ่ายรูปออกบ่น้อหน่อยก็หมู่หลายก็เลย
โอ้ ว่าสิมาหลายเทื่อแล้ว
ไว้มาหลายเที่ยแล้วครับ
บ่มีรถมาว่าซั่น
ขี่รถหยังมาบัดนี้
รถ มารถโดยสารครับ
เอามันเอาโควิดมาพร้อมติ
มัน
มึงฉีดยาไปนี่
ฉีดยากันวอกครบสองเข็มมาได้นี่เก่งกว่าเฮาพุ่นนี่นี่
ฉีดยาฉีดยาแล้วครับ บ่
มึงฉีดยากันว่า
แล้วครับ
ครบแล้วเก่งกว่าเฮาพุ่นตัวนี้บ่
วันนึงว่าฉีดยาว่าย่านเป็นบ่อนดอก
เก่งกว่าเฮาพุ่นนี่นี่
ฉีดยากันว่า
บ่ย่านดอกโควิดย่านเป็นบ่
ครับไปอยู่ครับ
ครบสองเข็มแต่มิตรเฮา
มีแต่เฮานี่นี่มัน
เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่อุบลครับ
อุบล
อุบลครับอยู่อุบลครับยาย
อยู่อุบล
คือบอกกบมากินเนี่ยกบอุบลหลายคือหยัง
โอ้ย ที่กบใส่เลย
เฮ้ยกบใส่ไม่หยังบัดนี้อ้างแขนกันล่ะบัดนี้
เออเขาก็สิ
เนี่ย
อื ม
ฉีดยาว่านดี
พี่จะตายของก็เห็นซื่อๆนี่
โอ้มันซ้ำติ
อืม
บ่ของเมกันแล้วว่าเขามาฉีด
บ่ของข่อย
โอ
ของยุพี่
้
แม่ของข่อยอยู่พี่ไหม
มัน
โอ้
หมอมาฉีดดูหลายมันตาลายมันเปล่า
เพิ่นเฝ้าเพิ่นเฝ้าครับ
หมอเฝ้าเตะโอ้สิแม่นเตะตัวนี้เนาะ
เพิ่นเฝ้า ก็หลาย
อืม
อื
ไพเวทว่าเบิ่นสองเข็มนึงเอาบ่พอสั่นเขาว่า
ม <laughs> บัดนี้สิมาไลฟ์สดนำหมู่มาอยู่นี่สิมาอยู่นำแม่อยู่เรือนว่าซั่นให้อยู่นำอยู่บ่
ค่ะ
อยู่นำบ่แม่
อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องอย่าบ่เว้าดอกหมหันบ่เว้าหมหันอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้อง
เออ
อี พี สาม
แม่
สิมีใหญ่มีตาหัก
เปิดไฟได้ยังจะเอา
บ่
ใหญ่มีตา
อยู่
ย้าน
หักใหญ่มีตาหัก
โอ้ย
มีตาหักเพิ่น
ไม่ได้ขี้เดียด
ติมีพี่น้องเขากลุ่มเขาติดตามเด้อว่า
ไม่ได้ขี้เดียด ครับ
ใหญ่มีตาหักสิเฮ็ด อีหยังให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่อี
แม่น แม่นนะครับ
พี สามจากใจหนึ่งรุ่งที่ว่าพี่น้อง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าสิฮอดนี่ล่ะ
แม่นโอ้
สอง
พี่น้อง
แสดงว่า
สองวันเหมือนเดิมครับ
แม่น
แสดงว่าหัวหน้าท่านรู้จักดินี่
บ่ถามแล้วว่าพ่อใหญ่หนึ่งรู้จักบ่บ่ครับว่าซั่น
บ่ท่านรู้จักหัวหน้าท่านรู้จักเดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์หัวหน้าอยู่
แม่พาไปจะไปหัวหน้าอยู่มื้อมื้อเช้านี่ขี่รถขับมาก็ไกลมาหั่นล่ะหมู่บ่ทันได้ตื่นดอกล่ะวะ
เตี้ย
บ่
<laughs> หมู่บ่ทันได้ตื่นดอก
บ่ทันมีไหวตื่นครับบ่ตีสาม
อันนี้บ่ได้ตื่นจักคนอยู่ เที่ยวก่อนนี่เว้าสู่ฟัง อีแม่เสริมเลาว่าสิโอนเงินมาให้ห้าพันพู้นให้ใหญ่เป็นตาย้านเลาว่าบ่มาเลาเลยเอาคืนซ้ำ
อืม
ครับโอ้เอาไม้ก็ได้ครับเนี่ยเอาไม้ก็ได้ครับ
เออแต่แต่
เอาไปก็ได้ ไอ้หนุ่มอีกหมื่นหนึ่ง
เออ
พอได้ยินว่าบ่มาเลาเลยเอากลับคืนเบิดเลยเอาเด้อเด้อ
เออเอากลับคืนวัดมีแต่ผู้ว่าดิ
เอาไม้ก็ได้ครับ
บาดนี้เลยโอนมาให้สิบบาทว่าซั่นเลาว่าไอ้หนุ่ม
โอ้ สิบบาท ก็ยัง
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจกับ
นะครับ ครับ
ใหญ่มิตรหักกับแม่ลำเภาอาจารย์ตาย
ครับ
อี พี สามจากใจหนึ่งรุ่งทิวาวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
แม่นนะครับ
พี่น้องแน่นอนพบกันกับนางเอกเมียวลัคนาอาจารย์เฉิน
เชิญซุปแด้ซุปลุย
แม่แด้
แม่ลุย
แม่ลุย
อัน
พ่อเอ
พ่อเอเต้าหยอง
แล้วก็เต้าหยองพี่น้อง
อันเอ็งก็ คุณต้นมาบ่งวดนี้
คุณต้นเทอร์โบมา
มากครับ
แล้วก็สิเมียแม่ปุณ
โอ้แม่ปุ่น
อรไทยพรหมมาศแล้วก็ไก่แก้วปิยวงศ์มีงามดีก็มาคือเก่าพี่น้อง
โอ้ มีลำดีโอ้โอ้
อีพี่นี่มีแต่ล้ำพร้อม
มีลำ
ช่วง มีแต่ล้ำแขนแขน
อืม
แต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่นี่สิเป็นคอนเสิร์ต
โอ้มีเต้ยนำอยู่
บอแมน
<laughs> มีเต้ยนำอยู่
เต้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 
แต่ล้ำแขนแขน
มันเตรียมก่อนลำมานำหมู่ไปนี่
อยู่บ่
แต่เพิ่นว่าผู้ใดสิขึ้นต้องล้ำเด้
เออ
ว่า
ล้ำเด้ก่อนไป
คือบ่ทันได้จักก่อนนะ
โอ้ย
แต่อาจารย์ใต้หัดให้
โอ้ยแต่แต่หาวก็บ่ถือขี้อยู่นี่ก็
โอ้หาไหนได้บ่
<laughs> แต่เล่นในหมู่ <laughs> ไอ้พาใหญ่ไปตาย้านเจียกรรมอยู่นี่นะครับ อยู่บ้านหลังนี้นะครับ
แม่น
ยินดีต้อนรับนะครับเว้าสู่ฟังแล้วว่าสิ่งที่มันผ่านมาก็มันผ่านไป่
แม น
ก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่
เราเริ่มต้นใหม่
สิ่งดีๆ คือบ่ให้นอนอยู่สำนักงานให้มานอนอยู่บ้านแม่ซ้อมแล้วก็มานอนอยู่พี่คันมีงานหาเทื่อได้รำนำเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันก็ถิ้มกันบ่ได้ดอก ลูกก็คือลูกเต้าคือเต้านะนะครับ พี่น้องเฮานะครับ อย่าลืมให้ความฮักความแพงนะครับแม่ลำเภาจานตายใหญ่เป็นตาฮากคือจั่งแม่ว่าหั่นล่ะ
ใหญ่มีแต่หัก
เป็นตาย้านแหน่โอ้ย
โยใหญ่มีแต่ <laughs> เป็นหยังคือมีแต่ฮาก
มีแต่หัก
โอ้มีแต่ฮากนะครับแล้วจะพาใหญ่ไปใหญ่มีแต่ฮากเฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดกิจกรรมนี่ยามไลฟ์สดก็สิพาไปนะครับฝากความฮักความแพงไว้พี่น้องเฮาได้เบิ่งติดตามนะหลายๆคนที่พ่อแม่เฮาถามข่าวถามข่าวมาไปอยู่จั่งใดไปจั่งไสคือบ่เห็นมาคือว่าสิมาคือตั๋วแต่หมู่แท้ว่าซั่น มาแล้วบาดนี้พี่น้องนะครับ
มาแล้วครับ
นะครับมาแล้วนะครับแล้วมื้อแลงสิพาพี่น้องสิพาไปเล่นนำหัวหน้าเอ้ามื้อแลงว่าสิซ้อมเด้
มื้อแลงเพิ่นเริ่มซ้อมแล้ว
แม่นทีมงานทีมงานอาจารย์นักดนตรีว่าสิเข้าซ้อมกัน
ทีมงานดนตรีเพิ่นเริ่มซ้อมแล้ว
ว่าสิเริ่มเข้าซ้อมกันนะครับเดี๋ยวพาไปใหญ่เป็นตาย้านไปเทสเสียงเบิ่งอาหาวถือปีถือกลองนำหมู่บ่นะครับเอาคลิปนี้ยินดีต้อนรับใหญ่เป็นตาหักโอ้ใหญ่มีตาหัก
<laughs> ยังมีแต่หัก
ใหญ่มีตาหักกลับสู่บ้านหนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยสินโดนแล้วบ่ได้พรหน้าค่าตากันคลิปนี้รายงานตัวให้พี่น้องเฮารู้จักคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณความฮักความแพงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ